มาช่างแม่ง intro นะครับวันนี้เราไม่ต้องทำนะครับผมคือเกมแม่งจะอยู่รอดจนถึง EP 2 EP 3หรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่น map Anime Crusader เป็นครั้งแรกนะครับผมเรียกได้ว่า map นี้กระแสร้อนแรงมาก น้องๆอาจจะถามผมใน stream นะครับพี่พี่พี่ไม่ลองเล่น AC ไม่ลองเล่น Anime Crusader หน่อยเหรอเห็นว่ามันเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ AA เลยนะพี่ ผมจะรออีกสัก 2-3 เดือนนะครับดูซิว่าน้องๆจะยังพูดแบบเดิมไหม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับเราจะมาลองเล่น map Anime Crusader กันนั่นเองนะครับผมแม่เรียกได้ว่าชื่อค่อนข้างเท่เลยนะแต่ตัวโลโก้เนี่ยมันยังดูแบบ เหมือนเจ้าของเกมแม่งไม่รู้ว่าเกมจะดังไอ้เหี้ยโลโก้ให้งบไปน้อยหน่อยนั่นแหละฮะช่างมันนะครับผมก็ map นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น map ที่ตอนนี้กำลังมาเลยนะครับกระแสค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับคนเล่นตอนนี้นะครับประมาณ 38,000วันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับแบบครั้งแรกเลยนะครับดูซิว่าไอ้ map Anime Crusader เนี่ยเชี่ยมันจะเจ๋งแจ๋วแบบที่น้องๆบอกกันไหมพูดตรงๆกูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับผมคือแบบไอ้เหี้ยก็ลองเล่นไปก่อนละกันนะครับรอ map ไปดื่นอัปเดต YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยเข้ามาสู่ตัวเกมนะฮะโอ้โหล็อบบี้นี่แบบว่าเดี๋ยวเขามีให้เลือกตัวนี่หว่าอันนี้ยืนยันว่ากูเข้าเล่นครั้งแรกจริงนะครับผมไอสัตว์แบตกูเพิ่งมาเนี่ยนะฮะซึ่งเขาให้เลือก 3 ตัวละครนะฮะแน่นอนกูต้องเลือกนารูโตะอยู่แล้วนะครับผมอ่ะจะ เจโตโอ้ยเหี้ยอันนี้กูเลือกตัว โอ้โหตัวแลสัตว์กูมาซะยิ่งใหญ่เลยแม่นะครับผมซึ่งอันนี้เรามี Daily Reward นะฮะโอเคฮะอันนี้อัปเดต log นะครับผมมาเป็นเรื่องซากาโมโต้นะก็เรียกได้ว่าตัวล็อบบี้เนี่ยเฮ้ยก็ใหญ่โตมโหฬารดีนะครับผมโทนสีเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่ามาจากเกมอะไรมึงก็ยังจะไปหยิบจะไปยกจะไปเอาอะไรจากคนตายมาอีกนะครับผมให้เขาได้นอนหลับสบายๆเหรอมั้งชิบหายเกมอื่นเขาสร้างเป็น way เป็นแนวทางตัวเองกันหมดแล้วนะครับเกมนี้เหมือนจะยังไม่ move on นะซึ่งได้ข่าวว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยจะมีเจ้าของเดียวกับตัวเกม Anime Realms ด้วยนะฮะแหมก็พอรู้แล้วนะครับไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับทำไมมันยังไม่ move on เนี่ยครับว่า AA ทีนะเรื่อง UI เนี่ยนะฮะก็พูดตรงๆนะไอ้เหี้ยกูดูรูปไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะก็อ่านตัวข้อความมาแล้วกันมันมีโค้ดป่าวะเหี้ยเดี๋ยวไปหาใส่โค้ดก่อนโว้วเหี้ยโค้ดเยอะมากเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับก็ลองดูตามนี้แล้วกันแล้วว่าแต่โค้ดมันใส่ตรงไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามึงลอก AA มายันที่ใส่โค้ดไอ้เหี้ยไม่กูหวังว่าไอ้เหี้ยใช่จริงๆไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยมึงลอกมายันตรงนี้เนี่ยวะเกมอื่นเนี่ยเขาทำเป็น built in UI มาแล้วนะครับแม่งไม่ต้องมานั่งก่อโค้ดกันอย่างนี้นะ Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ VIP Server และ ID Pass ตัวละครเทพๆ map Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมายใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคก็ใส่โค้ดมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเราก็ได้เพชรมาประมาณ 2,500 แล้วก็เหมือนจะได้เจ้าตัวนี้มาประมาณ 3,500 นะครับก็มีโค้ดที่ทั้งใส่ได้และใส่ไม่ได้นะครับผมคือบางโค้ดเนี่ยมันเหมือนจะต้องใช้เลเวลด้วยนะครับซึ่งกูเลเวล1นะครับยังใส่ไม่ได้ก็ไปกันแบบเร็วๆเลยนะฮะก็จะมีในส่วนของหน้า unit นั่นเองนะครับผมมีหน้า store นะครับขายของนะครับมีหน้า item นะครับซึ่งเรายังไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับมีหน้า play นะกดมาแล้ว warp มาตรงนี้นะครับผมซึ่งแม่ โอเคก็ โอเคก็เรียกได้ว่า แล้วก็มีตัวrelease event นะฮะซึ่งอันนี้คืออะไรวะนะครับผมเหมือนเป็นตารางหน้า login ไอ้เชี่ยซึ่งกูกดอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มีหน้า summon นะครับช่วยอยู่แล้วนะครับก็ warp มาหน้า summon เนาะโอ้เดี๋ยวนะ ซึ่งมันเหมือนมีตู้อีเวนต์ด้วยเยโดมาเป็นเรื่อง Solo Leveling นะซึ่งเราสามารถดูเปอร์เซ็นต์การออกได้ไหมนะฮะเหมือนจะดูไม่ได้หรือเปล่าวะอ๋อนี่ไงนะฮะซึ่งอันนี้โอ้ใช้นี่นะ1%นะ Secret Unit นี่1ใน 50,000 ตัว mythic ใน 0.5 นะครับซึ่งก็ไม่น่ายากหรือเปล่าอ๋ออันนี้มันมีแบบตัวข้างตู้ตัวกลางตู้เนาะแล้วตู้ special ว่ายังไงนะครับผมซึ่งอุ๊ยเดี๋ยวนะไอ้ที่อันนี้ secret 1ใน 5,000 นะครับหาง่ายกว่านะโอเคต่อมาก็หน้าต่าง quest นะฮะซึ่งก็คุ้นเคยกันดีครับแบบนี้นะครับผมรับรางวัลมาฮะรับได้อันเดียวนะมีหน้าอีเวนต์ด้วยมี Story Infinity Daily หน้าโปรไฟล์นะครับผมซึ่งโอ้อันนี้นะฮะก็บอกเหมือน stat ต่างๆเลยของเรานะครับมี emote นะฮะมี title นะครับมีโปรไฟล์ loading ออกมาแล้วนะครับผมซึ่ง ก็ไอ้เหี้ยมันแตกต่างอะไรกับไอ้ตัวตรงนี้วะเนี่ยมันแตกต่างอะไรกันวะไอ้เหี้ยตัวหน้าโปรไฟล์มันก็น่าจะโชว์ stat เหมือนกันป่าวะเออนั่นแหละนะแล้วก็มีหน้าเอ้าไอ้เหี้ยทำไมมันมี unit ตรงนี้วะไอ้เหี้ยคือคนอื่นสามารถดูได้เหรอว่าเรามี unit อะไรในกระเป๋าบ้างเงี้ยวะแล้วเหมือนจะมีสไตล์ด้วยนะครับผมสไตล์อะไรวะนะฮะซึ่ง คืออะไรวะเนี่ยเหี้ยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนะอันนี้มันเหมือนแบบเป็น channel YouTuber อะไรอย่างเงี้ยเหรอวะไอ้เหี้ยคือมึงจะได้สไตล์พวกนี้จากการแบบไป sub อะไรพวกนี้เหรอเชี่ยนี่ไงมีช่องคุณสี่ด้วยเยดโดอ๋อคือกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปลดล็อกสไตล์ตรงนี้ไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับเราหรือเปล่านะฮะแต่ ก็ดูเจ๋งดีนะฮะเหมือนตัวเกมเขาก็มีปฏิสัมพันธ์กับยูทูบเบอร์นะมีวิกโอ้มีวิกิด้วยอ๋อโอเคนะครับผมซึ่งนี่คือ unit ทั้งหมดของตัวเกมนะตอนนี้นะฮะไอคอนเล็กไปหน่อยนะเพื่อนโอ้แล้วก็มีในส่วนของ item นะครับก็น่าจะบอกว่า item อะไรต่างๆเนี่ยหายังไงนะครับผมดีเลยนะครับผมน้องๆจะได้ไม่ต้องมาถามยูทูบเบอร์นะกูยูทูบเบอร์นะไอ้เหี้ยไม่ใช่ Google แม่จะรู้ไปทั้งหมดได้ยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของ trait นั่นเองนะครับผม trait ที่สูงที่สุดนะฮะ Crusader นะครับผมมาเป็นรูปมงกุฎเลยนะครับเรื่อง stat อะไรต่างๆก็ชัดเจนฮะอันนี้ว่าไม่ได้นะครับไอ้เหี้ยทุกเกมมันก็มาสไตล์นี้กันหมดนะครับ buff 0.1 นะฮะก็จะเป็น buff ที่เก่งที่สุดนั่นเองนะครับ damage คูณ4นะครับแล้วก็ stat อะไรต่างๆก็เหมือนเกมอื่นๆเลยนะแล้วก็มี buff Biohazard นะครับผมไอ้เหี้ยได้มาแล้วติดเชื้อเหรอวะยังไงวะอุ้ยไอ้เหี้ยเหมือนจะใช่นะครับผมตัวที่ได้ trait นี้ไปเนี่ยคือมันเหมือนจะตีแล้วติดสถานะ toxic ป่ะนะครับผมอันนี้อะไรเนี่ย Radiant นะครับบวก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ damage ลด cooldown บวก range โอ้ซึ่ง buff ลุงอื่นๆนี่ก็ดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ index นะฮะ index ทำไมอ๋อ index ที่แบบเราสามารถรับรางวัลได้จากการได้ตัวละครครบอะไรอย่างงี้ป่ะโอเคเจ๋งดีนะครับผมต่อมานะฮะเปิดเกมมาก็มี Battle Pass นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเงินมันต้องโกยนิดนึงต่อมาก็ส่วนของ area นะฮะก็สามารถ warp ไปตามจุดต่างๆได้นั่นเองโอเคประมาณนี้นะครับกูไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะเป็นการวิ่งชมล็อบบี้อย่างเดียวซึ่งตอนนี้เรามีเพชรประมาณ 2,500 นะฮะเรามาสุ่มตัวละครกันหน่อยนะครับตัวกลางตู้เป็นอิจิโกะนะครับมีแชงนะครับแล้วก็จอมมารบูนะครับผมซึ่งโอ้โหจอมมารบูกูหน้าตาน่ารักจังวะลองสุ่มอ่ะ อ๋อโอเคไอ้เหี้ยตกใจกูนึกว่ามันจะไม่สุ่มให้กูละนะฮะหน้าตาการสุ่มก็เหมือนตอนที่เราสุ่มตัวตอนแรกเลยเหมือนเราจะได้ตัว Legendary มาตัวหนึ่งนะฮะโอ้โหแล้วฟังจากเสียงนี่ชัดเจนมากๆนะผมไม่ต้องพูดเยอะเลยนะฮะเราได้มาเป็นตัวยูจินะครับโอเคอย่างน้อยกูน่าจะเล่นได้ละแบบผมจะไป เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยโกคูกูมาไงวะเดี๋ยวนะมึงหลุด rate มาเหรอวะโอ้โหเรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยนะครับมาไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแบบนี้เรียกดวงดีปะเนี่ยไอ้สัตว์กูว่าดวงดีอยู่นะซึ่งเราได้ตัวกลางตู้มานะครับอย่างอิจิโกะเดี๋ยวนะเขามีรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับผมมี X โอ้ไอ้เหี้ยมีบอกด้วยนะครับว่าตัวนี้มีกี่ตัวในเกมนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น serial number ที่เท่าไหร่นะคือมึง เหี้ยถ้าเป็นตัว rare นี่กูจะไม่ว่าเลยนะครับแต่อันนี้มึงมาแบบไอ้เหี้ยตัว mythic ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะโอเคก็ดีอยู่นะครับผมไอ้เหี้ยได้ตัวดีๆมาแล้วก็อย่าพูดมากนะครับผมไปกันต่อฮะเชี่ยเผื่อเราจะแบบไอ้เหี้ยดวงเรามาขนาดนี้ secret ต้องมาแล้ววะใช่ไหมโอ้ชัดเจนฮะนารูโตะมาแบบนี้คือไอ้ตรงนี้มันสามารถทำนายอะไรได้ไหมเฮียกูก็ไม่ได้สังเกตว่า cutscene แต่ละรอบที่เราสุ่มมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ โอ้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศการสุ่มที่เราคุ้นเคยแล้วกันนะ ก็ดีอ้าวเฮียช่องเต็มนะฮะโอเคนะครับแล้วกูจะขายเราสามารถ feed level เข้าไปได้ไหมไอ้เฮียโกคูกับอิจิโกะใครเก่งกว่ากันวะโอ้แต่เหมือนโกคูเราจะแบบ DPS น่าจะดีกว่านะเพราะว่าspeed มันเร็วกว่ากูเล่นโกคูแล้วกันนะครับผมก็ feed level ใส่เข้าไปฮะโอ้มันเอามายันเสียงกดเลยป่ะวะเนี่ยไอ้เฮียเสียงกดแม่งอย่างเหมือนเลยนะอ้าวไอ้เฮียอันนี้มันมีเขียน select rare select epic select legend ด้วยนะเฮียกูไม่ได้ดูฮะขอโทษไปเรา10 roll สุดท้ายฮะปั๊บนั่นแหละจบนะฮะเจ๊ง Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่มและตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่ม trade กันสักหน่อยไหม <laughs> ว่าแต่มึงสุ่มตรงไหนวะเนี่ยเฮียชิปเป่งและหน้า EVO ป่ะปกติมันจะอยู่หน้า EVO นะของ AA เกมนี้มึงก๊อปมาเนี่ยมึงก๊อปมาหมดหรือเปล่าอันแน่ อยู่ตรงนี้จริงด้วยโอ้และหน้า EVO นี่คือแบบไอ้เหี้ยมึงเกินไปเปล่าวะไอ้เหี้ยมึงจะเอามาทุกอย่างไม่ได้นะเอาแล้วกู claim reward กูไม่ได้เฮ้ย what the fuck ตามนั้นแหละนะครับผมเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับซึ่งเรา up level โกคูนะครับแล้วก็กดให้โกคูแล้วกันนะครับโอ้โหเรามีโทเค็นแค่6อันเองไอ้เหี้ยสภาพนะครับฟิลเตอร์นี่ฟิลเตอร์อะไรวะนะครับผมอ๋อก็คือแบบว่าจะไม่กดข้ามอะไรอย่างงี้ป่ะซึ่งเรามี6 roll ครับเอาอะไรมากนะครับผมโอ้โหโฟกัส3ฮะโฟกัส2อันนี้และก็เรียบร้อยนะครับจบกล้าม2เฮ้สภาพไอ้สัตว์ที่กูหาแพ็คเติมที่มันถูกๆได้ reroll ดิเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้นี่ไง DY Token นะครับโอ้1,900 Robux เองเรียกได้ว่าเปิดประเดิมอีกอ้าวไอ้เหี้ยมาเป็นกล่องนะครับผมกูใช้ซิป๊าบเรียบร้อยนะครับเหมือนจะได้ตัวมิกุนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอ๋อนี่น่าจะเป็น skin ป่ะเอาไว้ใส่ตัวไอดอลเนาะก็เรามี50 reroll นะฮะไปซะโอ้โห เดี๋ยวนะ golden เกมนี้ golden ไม่อ๋อ golden เกมนี้ชื่ออะไรเนี่ย Gilded แหละไอสัตว์โอเค 5% ฮะแม่เลยนะว่าตัวได้ทองมาเลยสัตว์คุณนึกว่าแม่งแตกบัฟ golden จริงๆก็ไปซะหน่อยฮะโอ้โหอเดฟ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเรากดกันไปสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมเก็บไว้บ้างนะฮะอาจจะเฮ้ยมาแล้วปีกโอเค เอฟเฟกต์นี่อย่างอลังการนะฮะดูซิว่ามึงกี่เปอร์เซ็นต์อุ้ยเหี้ยโหลึกอยู่นะฮะ 0.2 นะว้าวถือว่าดูดีดวงดีใช้ได้นะครับผมเราไปกดตัวอิจิโกะดีกว่าเชี่ยดวงกูใช้ได้อยู่เหมือนกันนั่นมีกระตุกแวบหนึ่งนะนึกว่าของดีมาไอ้โอ้จะเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเอฟเฟกต์ลุงแต่ละอันมันเหมือนจะไม่เหมือนกันด้วยนะ อันนี้อะไรเนี่ย Eclipse นะครับผมซึ่งอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะว้ายเฮียรูปเอฟเฟกต์อย่างเท่เลยนะครับไอสัตว์ 0.8 เฮ้ยก็ดวงดีอยู่ป่าวะไอสัตว์10 กว่า roll แม่งได้แต่ของดีๆว่ะเฮียกูว่าไม่ได้เล่นแล้วไอสัตว์กูมานั่งสุ่มตัวกันต่อดีกว่าไอสัตว์เผื่อจะได้จอมมารบูแล้วก็จะเอาจอมมารบูไปสุ่มต่อไงใช่ไหมไอเฮียหรือเผื่อเราดวงดีได้ตัว secret อะไรอย่างงี้นะครับเรามีเพชรมาอยู่
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วอิจิโกะอีกตัวหนึ่งเพื่ออะไรวะปาก่อนลองมาสุ่มกันหน่อยแล้วกันนะเผื่อจะได้ buff มงกุฎอะไรอย่างงี้นะครับผม let's go ฮะดูสิว่าดวงเราจะเอ้ยจะเฮ้ยมันดูค้างๆกระตุกกระตุกนั่นไงหืมตัวทองมาเชียว เหมือนเราจะเริ่มดวงไม่ดีแล้วฮะเหมือนจะดวงดีแค่ตอนแรกนะเฮีย buff ทองไม่มาเยอะจังอะแบบนี้ไม่ค่อยดีเอ้ยเอ้าอะไร confirm เอ้ย buff เพี้ยนี่มึงถึงขนาดต้องมีถามเลยอ๋อคือตัวฟิลเตอร์นี้ใช่ไหมแบบกูไม่เอาเด็กขอโทษพี่กูต้องการ 0.1 เท่านั้นไหวเฮียกูรุ่นใหญ่ฮึบปั๊บเป๊ะโป๊ะน่าจะจบแล้วฮะ เรียบร้อยจบกล้ามหนึ่งเอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ได้ buff 0.2 มาอยู่ไอสัตว์โคตรโหดนะแล้วเราก็ได้ buff 0.8 มาด้วยนะครับกับ reroll แค่ประมาณ 50 แล้วเราก็ได้ตัวตังมาด้วยนะครับผมกูใส่เท่าทีมาเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันหน่อยแล้วกันฮะดูว่าตัวเกมมันจะอะไรยังไงปึ๊บตอนนี้ก็มีด่านอยู่ทั้งหมดประมาณ 4 ด่านด้วยกันนะฮะด่านแรกก็เป็นด่านนาเมกนะครับผมมี normal เอ๊ะทำไมไม่มีโหมดที่กูเลือกวะที่ให้กูมาเล่นอะไรง่ายๆอย่างงี้มันจะไปได้เหรอวะเพื่อนมันไม่โอ้โห สัตว์ UI เหมือนกันเป๊ะไอ้เหี้ยแม่งเหมือนยันหน้าโหลดเลยนะการแบบจัดวางอะไรต่างๆนี่แม่งใช่เลยเชี่ยพวกมึง 3-4 หมื่นคนเฮียมึงเล่นอะไรกันงี้จริงเหรอวะไอ้เฮียโอเคโอเคกูไม่จับผิดแล้วกันนะฮะป้าเราวางตัวมานะครับเป็นตัวเงินเฮ้ยมันมีไอ้ระบบนี่ด้วยที่แบบว่ากรอบ UI unit เนี่ยมันจะสามารถแบบว่าเป็นอิสระได้เฮ้ยเอาจริงกูชอบนะอันนี้นะครับผมนะฮะก็ดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราน่าจะต้องเปิด skip wave ไหม auto skip wave โอ้โหเอาจริงนะฮะส่วนของการ setting นี่ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผมแต่ว่าใครจะดูก็ดูฮะกูไม่ตัวเงินฮะวางได้ 3 ตัวนะครับผมวางตัวอย่างแหลกเลยนะครับซึ่งเลือดมอนสตาร์ทมา15ว่ะซึ่งโกคูเรานะฮะ damage start 200นะครับผมโอเคเงินมางานมีวางโกคูอ้าววางไม่ติดไอ้สัสวางมาโอเคมาดูในส่วนของ skill กันบ้างโกคูโจมตีโอ้โหสุดยอดไปเลยเอฟเฟกต์เหลือจะเชื่อนะครับผม ก็ดีมั้งไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองวางในส่วนของตัวอิจิโกะอิจิโกะเอาเลยลูกพ่ออิจิโกะฮึบฮึบโดดโดด skill ไอ้เหี้ย skill มันกากอย่างวะแต่ก็นั่นแหละฮะสุดท้ายเดี๋ยวพวกมึงก็ปิดเอฟเฟกต์เล่นกันอยู่ดีเอ้ยเดี๋ยวนะเกมมันมีในส่วนของ passive ด้วยนะฮะมาดู passive โกคูกันนะฮะปั๊บนะครับผมโกคูทำ damage บวก 35% against ตัว fly อ้อตีตัวแอร์แรงขึ้นนะเรามาดูในส่วนของตัวโอ้โหไอสัตว์เอฟเฟกต์ยาวเลยนะมึงถามว่ากูอ่านไหมนะครับไม่ก็ประมาณนี้นะฮะ tower เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรวะเนี่ย pin อะไรวะ คืออะไรอ่ะหนังสืออะไรวะอ๋อน่าจะเป็น quest ป่ะเหมือนหน้าต่าง quest มันจะมีแบบไอ้ปักหมุดด้วยอ่ะก็เป็นระบบที่ดีนะแบบว่าเราติด quest อะไรเราก็สามารถแบบว่าเอามา track in game ได้มาเรามาอัพโกคูดีกว่าฮะตรงตังไม่ต้องอัพแล้วไอ้เฮีย wave 13 แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้โอ้โห damage เป็นพันนะครับโคตรโหดเยดเดอร์ปล่อยขึ้นเต่าว่ะเช็ดตองเอาซะหน่อยดิเพื่อนชวิงชวาไปเฮียเร็วเกินกูดูไม่ทันอ๋อมันว้ามาตรงนี้นะโอ้โหเฮียมึงท่าเดียวกับ AA เลยปะเนี่ยเฮียครับไม่รู้เหมือนกันนะเอาไปก็เล่นไปเหอะชิบหายนะครับมันก็ไม่มีอะไรยากอยู่แล้วนะครับ Tower Defense เนี่ยมันก็ประมาณเนี้ยนะ คือกูจะบอกว่าเกมมันสนุกไม่สนุกจากการเล่นแค่ story ด่านแรกมันก็คงจะแปลกๆนะครับคือมันต้องเล่นกันไปยาวๆนะครับถึงจะบอกได้ว่ามันสนุกไม่สนุกเนาะ ซึ่งบอสนะครับด่านแรกซาโบนะฮะซึ่งน่าจะเป็นบอส ตัวเดียวกันของ นาเมก Act 1ของ AA เลยป่าวะโอเคก็จบมานะครับได้เพชรได้อะไรนะครับผมโอเค เฮ้ยผมไม่รู้จะวิจารณ์ยังไงเลยวะเอาเป็นว่าคลิปแรกเราประมาณนี้ก่อนละกันนะครับคือผมก็ขี้เกียจจะเล่นต่อแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินนะเหี้ยขี้เกียจตัดมันก็ Tower Defense นะฮะก็ต้องรอดูแบบว่าคอนเทนต์ end game อะไรต่างๆของเกมนี้นะครับว่ามันมีความสนุกความท้าทายอะไรยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วตัวเกมก็พื้นฐานก็ดีแหละมั้งมันก็แบบไอ้เหี้ยยุคสมัยนี้ถ้ามึงทำพื้นฐานเกมมาไม่ดีเนี่ยเกมมึงเจ๊งตั้งแต่วันแรกแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยหลายๆอย่างเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วนะครับจากตัวอนิเมะเรียมเนาะแล้วเกมนี้ก็เปิดมาคนเล่นก็ค่อนข้างเดือดเลยนะครับบางทีผมเห็นแบบ 40,000 50,000 เลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือประมาณ 30,000 นะครับผมก็ไม่รู้ว่าน้องๆแบบเพิ่งเลิกเรียนกันหรืออะไรยังไงแต่นั่นแหละนะฮะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมอยากให้ทำคลิปเกมนี้บ่อยๆนะครับอยากให้มีอีกนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับชอบคอนเทนต์นี้หรือเปล่านะครับก็บอกกันได้เช่นกันเนาะสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ประมาณ 6:45 นะครับเฮียคลิปนี้ต้องรีบตัดลงนะเนี่ยเจอกันคลิปต่อไป